น่าจะแกะมันเป็นเลหล็กอะน่าจะแกะเจ้าปุ่มดูสวิตวิฟังเสียงอุ้ยนี่สิเก็ตื่นเต้นแล้วอ,ออกก่อกฝั่งนี้ด้ว่าเลยโอเคผมจะไม่ทิ้งอันนี้นะครับกับกล่องกล่องอย่าผมให้ทุกคนดูนะครับว่าอันนี้คือคีย์บอร์ดเก่าของผมนะครับนี่คีย์บอร์ดเก่าก็จะมาเก็บใส่ไว้ในนี้นะครับผม ก็เป็นการาสะสมอ่ะเศษคีย์บอร์ดเก่าเส็จกดนะครับอันนี้เ,ออเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนเซ็ตอะไรเสร็จก่อนนะพื้นที่เต็มเดี๋ยวกันโอเคมาแล้วนะครับนี่เสียมกด ผมจะแกะอันนี้บ้างอันนี้จะเป็นสวิตอุ้ยอุ้ยร่วงเกี่ยวมาโคตรง่ายนี่นะครับสวิตสภาพจะลองคีบมาสักปุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวจะคีบปุ่มนี้นี่ออกมา ไล้วเวลาใส่ก็ใส่ไปอันนี้คือปุ่มมันอะเดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟนะครับอันนี้จะเป็นสายซึ่งสายเนี่ยเป็นอย่างนี้อันนี้น่าจะเป็นเทปเทปติดตุ๊กแก่นะหรือเปล่าวะไม่รู้นะใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับโอเคอันนี้ก็ลูดออกมาเลยอุ้ยแล้วสาย USB มันมีพวกแบบโฟมแบบนี้เอ้ยมันเป็นพวก ที่เก็บแบบดีนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะจะได้ไม่มีปัญหานะครับฝ<ม>ุ่นจะได้ไม่เข้านะครับผมเช<ม>็คกันไปอ๋อได้ละนี่เรจะลอกเสียบเสียบไปนะครับอันนี้คือ USB คีย์บอร์ดเก่าร้อยกว่าบาทเองอันนี้คือมัแบบนะอันนี้คือฟังก์ชันนะครับนี่กดปุ่มฟังก์ชัน FN นะครับแล้วก็กด e n d หรือมันจะมีคำว่าโหมดอยู่ตรงนี้นี่อันนี้แสงอันนี้ลดแสงเพิ่มแสงอุ้ยแสงเยอะอ,อยากสอยากจะปัดความเร็วก็ได้นะอันนี้ปรับแสง สวยดด,ดีมันลดได้นะแต่มันลดได้ไม่สุดอ,อันนี้แบบไม่มีไฟอ่าหมดก์เป็นอย่างนี้อันนี้ปรับความเร็วอันนี้อันนี้เพิ่มอันนี้ลด มันจะช้านี่อันนี้เท่กว่าปัดไว้ให้เยอะๆนี่แล้วเวลาเล่นก็อเนะอันนี้ผมจะลองเปลี่ยนปุ่มตัว F ล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้ปุ่มมันจะเป็นแบบว่ามีแต่ภาษาอังกฤษนะครับมันจะไม่มีภาษาไทยนะผมจะลองปุ่ม ออกมาแล้วนะครับนี่อันนี้ปุ่มจริงๆมันสามารถเปิดสวิตได้นะครับแต่ว่าผมต้องไปซื้อ,นะอ่ะจะต้องใส่ปุ่มตัว F วะอันนี้เสียบมาจะออกเหล็กๆนะเหมือนเด็กเหล็กเคาะกันะ นะครับดีนะแต่ว่าปุ่มอ่ะมันจะใหญ่กว่าปุ่มตัวอื่นผิดปกติซึ่งผมไม่เอาดีกว่าโอเคผมไม่เอาดีกว่ากลับมาใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับนสวยนะครับมาดูปุ่มสเปคบาร์กัน จริงๆถ้าไม่อยากให้มันเสียนะครับก็ใช้แค่ใช้แค่มือก็พอนะครับนี่คือรอยต่อของมันนะครับอันนี้รอยเจาะไปกับสวิตนะ์ก็มีแค่นี้แหละนะครับนแต่ดูว่ามันเท่ มีที่รองมือสั้นๆก็ให้เราใช้ได้เหมือนกันกดกดแบบเบามากอะใช้แรงแค่นี้นะเนี่ยนั่นแหลเพราะว่าสิ่งที่มันดังเพราะว่ามันเป็นเจ้านี่ครับมันเป็นทุกคนอาจจะไม่เห็นเนี่ย